สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะชวนมาทำเค้กกาแฟสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเจค่ะ ไม่ใส่นมไม่ใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ก็ใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะจำนวน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ละลายด้วยน้ำร้อน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 135 กรัม แล้วก็หัวกะทินะคะจำนวน 160 กรัมค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกะทิกล่องอีกเช่นเคยนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำ 100 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะร่อนตัวแป้งแล้วก็ผงฟูใส่ลงไปนะคะ ใช้แป้งเค้กจำนวน 250 กรัม ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวตามลงไปค่ะจำนวน 40 กรัม ตรงนี้ถ้าใครไม่มีนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันข้าวโพด น้ำมันทานตะวัน หรือว่าน้ำมันคาโนล่าก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำน้ำมันปาล์มค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้ตัวขนมของเรามีกลิ่นเหม็นหืนนะคะ แล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้พายปาดเก็บความเรียบร้อยความเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะไปตักใส่พิมพ์แล้วก็นึ่งกันเลยค่ะ ส่วนพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นพิมพ์ขันข้าวเบอร์ 8 ค่ะ รองด้วยถ้วยกระดาษเบอร์ 3219 นะคะ ก็เอามาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้สกู๊ปหรือว่าช้อนก็ได้นะคะ ตักเนื้อขนมใส่ลงไปค่ะใส่ประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะคะ 1 สูตรของเราก็จะได้ทั้งหมด 8 ถ้วยพอดีค่ะ และใครที่ต้องการขนมในปริมาณที่มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถคูณสูตรนี้เข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำให้ขนมของเราแตกแบบสวยงามนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวน้ำมันค่ะ จิ้มกรีดกากบาทลงไปแบบนี้นะคะ ขนมของเราก็จะแตกเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ แต่สำหรับใครที่ทำทานเองไม่ซีเรียสนะคะ ก็จะไม่จิ้มตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะแตกอยู่ดีค่ะ แต่อาจจะไม่มีทิศทางหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟแรงเป็นเวลา 15 นาที ขนมของเราก็จะสุกพอดีค่ะ นี่ค่ะ ขนมของเราก็แตกฟูสวยงามนะคะ จากนี้ก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เราจะเอาขนมออกจากพิมพ์นะคะ เราก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ ก้นขนมของเราจะได้ไม่แฉะนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ระวังมือหน่อยนะคะ เพราะว่าพิมพ์เขายังร้อนอยู่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะวางพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็พักขนมจนเย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันค่ะ ให้ชมความสวยงามอีกรอบนะคะ แตกฟูได้ดังใจมากๆเลยค่ะ ก็เอากระดาษออกนะคะ เดี๋ยวมาดูก้นขนมกันค่ะ นี่นะคะ ก้นขนมไม่แฉะไม่เป็นไตนะคะ เนื้อขนมก็จะมีความฟูนุ่มแบบนี้นะคะ ก็เหมาะเอาไว้ทานคู่กับชากาแฟมากๆเลยค่ะสำหรับต้นทุนวัตถุดิบที่แสดงไว้ให้นะคะ ก็จะอยู่ที่ชิ้นละ 4 บาท 1 สตางค์นะคะ ราคาขายที่แนะนำก็ควรจะขายชิ้นละ 10-12 บาทค่ะ ซึ่งยังไงตรงนี้เพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยนะคะและสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ